Chippo193 ตอน สควิซกาว เกมฆ่าเพื่อน
เฮ้ย นี่พวกเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
นั่นดิโอ้โหโคตรสูงเลยทำไมมาอยู่ตรงนี้กันได้
เมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดกูนั่งกินเบียร์อยู่หน้าทีวี ส่วนกูกำลังนั่งเงียบๆฉลองปีใหม่ มึงใช้ชีวิตได้ไร้ค่ามากจอร์จเรื่องของกู แต่กูนี่ดิกำลังทำอาหารให้ลูกค้าอยู่เลย งั้นก็เป็นโชคดีของลูกค้ามึงแหละ
<coughs> สวัสดีปีใหม่นี่คือสควิซกาว
เดี๋ยวนะไอ้สองประโยคนี้มันโคตรขัดแย้งกันเลยว่ะ
สวัสดีปีใหม่แล้วก็นี่คือสควิซกาว
พวกมึงจะไม่ตกใจหน่อยเหรอว่าไอ้นี่มันเป็นใคร
เออว่าลืมคิดไปเลยเฮ้ยมึงเป็นใคร
อะไรเห็นแบบนี้พวกมึงยังไม่รู้กันอีกเหรออ่ะให้ทาย
ลุงคนหนึ่งที่เป็นโรคเบาหวาน ขอทานที่แต่งตัวพรุงพรัง
ชูชกชูชกแน่ๆ
หอยหลอด
มึงเลิกพูดถึงหอยหลอดสักตอนได้ไหม
ลูกโป่งสวรรค์
ตอนเด็กๆพวกมึงใช้ชีวิตกันยังไงเนี่ยไม่รู้จักซานตาคลอสเลยเหรอ โอ้โหเงียบเลยว่ะสงสัยจะไม่รู้จักกันจริงๆ
เฮ้ยรู้ดิรู้กูรู้ซานตาคลอสตัวที่มันชอบบุกเข้าบ้านตอนค่ำๆใช่ไหมเข้าไปขโมยของ
เฮ้ยกล้าไม่ใช่กูเคยได้ยินมาว่ามันชอบเข้าไปในเตาไฟเข้าไปจุดไฟเผาตัวเอง
พวกมึงมั่วแล้วซานตาคลอสก็คือคนที่คอยเผาศพในวัดเว้ย
กูว่าพวกมึงพอเหอะซานตาคลอสก็คือคนที่เอาของขวัญไปแจกเด็กๆทุกปีใหม่ไง
เฮ้ยจริงดิ
เฮ้ยจริงดิ
แต่พวกมึงโตแล้วอด
ถ้างั้นเอาพวกเรามาที่นี่กันทำไมวะ
ก็บอกอยู่ว่านี่คือสควิซกาว
ก็แล้วสควิซกาวมันคืออะไรอ่ะ
ข้าจะมีเกมให้เล่นเว้ยถ้าชนะได้เนี่ยจะได้ของรางวัลใหญ่ไปเลยทุกคน
ทุกคนเลยเหรอ
ใช่ได้ทุกคน
เฮ้อไม่เอากูไม่อยากเล่นกูอยากกลับบ้านไปกินเบียร์
ใช่กูไม่อยากได้ของขวัญเอากูลงไปเลย
กูก็ไม่อยากได้ของขวัญกูจะเอาหอยหลอดกูเอากูจะไปให้ลูกกู เออเล่นๆหน่อยเหอะได้ของฟรีนะเว้ย
เออเล่นหน่อยก็ได้วะเพื่อนเรามันอยากเล่น
ก็ได้นี่เพื่อมึงเลยนะจอร์จขอบพระคุณรุนช่อง
โอเคดีมากเพราะว่าถึงปฏิเสธไปยังไงก็ต้องเล่นอยู่ดี
อ้าวซะอย่างนั้น
เกมที่จะให้เล่นเนี่ยคือเกมเพื่อนแท้กฎกติกาก็ไม่ยากในบรรดาพวกเอง5คนเนี่ยให้แต่ละคนบอกชื่อเพื่อนได้1คนที่อยากจะให้มีชีวิตรอด
หมายความว่าไงวะ
ให้เลือกเพื่อนที่อยากจะให้มีชีวิตรอดเหรอแล้วถ้าคนไม่ได้ถูกเลือกจะเป็นยังไง
ก็ตายไง
เฮ้ยบ้าแล้วกูไม่เล่น
ไม่เล่นก็ตาย
งามไส้ละไม่เล่นก็ตายจำเป็นต้องเล่นแล้วแหละ
มึงเป็นซานตาคลอสแน่เหรอ
ซานตาคลอสจากโลกปีศาจ
เฮ้ยมันเอาจริงว่ะซานตาคลอสจากโลกปีศาจ
ทำไมเด็กๆถึงรักมึงได้วะเนี่ย
เพราะกูน่ารักไงมาฟังกติกาต่อให้เลือกเพื่อนที่อยากให้มีชีวิตรอดได้1คนแต่ห้ามเลือกตัวเองเด็ดขาดคนที่ไม่ถูกเลือกเลยตายส่วนคนที่ได้รับเลือกก็จะได้รับของขวัญ
เฮ้ยแล้วพวกเรามีกัน5 คนถ้ากูเลือกใครคนหนึ่งในพวกมึงแล้วไม่มีใครเลือกกูกูก็ตายสิ
ใช่แล้วห้ามบอกกันด้วยว่าจะเลือกใคร
ไอ้ยะงานเข้าโคตรยากเลย
หวังว่าจะเข้าใจกติกากันแล้วนะให้คิดชื่อเพื่อนที่เลือกไว้ในใจเดี๋ยวข้าจะเข้าไปถามเองอย่าลืมนะเว้ยห้ามบอกกันถ้ารู้ว่าส่งซิกให้กันตาย เอาล่ะตอนนี้ก็เลิกคุยกันได้คิดซะ
โอ้โหเฮ้ยให้เลือกเพื่อนได้หนึ่งคนที่อยากจะให้มีชีวิตรอดเหรอแต่เราก็ไม่อยากให้เพื่อนตายสักคนด้วยดิแต่ถ้าเกิดเราเลือกใครสักคนหนึ่งแต่ก็อาจจะไม่มีใครเลือกเราโคตรไม่คุ้มเลยเลือกตัวเองก็ไม่ได้กูควรจะเลือกใครดีวะเนี่ยถ้าเดาไม่ผิดนะและหลายคนก็คงจะเลือกไอ้โย่งก็จะกลายเป็นว่าไอ้โย่งรอดคนเดียวแล้วที่เหลือก็ตายหมดอย่างนี้ดิแต่เราก็อยากให้เพื่อนรอดทุกคน เราเลือกคนที่ไม่น่าจะโดนเลือกดีกว่าว่ะ
โอ้โหศึกนี้ใหญ่หลวงนักเราจะรู้ได้ไงว่าใครจะเลือกใครเพื่อที่จะได้ไม่เลือกซ้ำกันเพราะถ้าเกิดเลือกซ้ำกันสักคนหนึ่งต้องมีใครสักคนแหละที่ตายมันคิดได้สองอย่างเลยนะเนี่ยคนที่น่าจะโดนเลือกมากที่สุดเนี่ยกับคนที่ไม่น่าจะโดนเลือกเราก็ต้องเลือกคนที่ไม่น่าจะโดนเลือกใช่ไหมแต่ถ้าคนอื่นคิดแบบเดียวกับเราล่ะแล้วไปเลือกคนที่ไม่น่าจะโดนเลือกเหมือนกันหมดกลายเป็นว่าคนที่ไม่น่าจะโดนเลือกก็รอดไปแล้วคนที่ควรจะโดนเลือกก็ตายเดาใจยากจริงๆ
เฮ้ยเลือกเพื่อนได้คนเดียวตอนนี้ในหัวเราคิดได้สองอย่างไอโยงน่าจะเป็นคนที่ถูกเลือกมากที่สุดส่วนคนที่ไม่น่าจะโดนเลือกก็คือกูแต่ถ้าบังเอิญไอ้พวกนี้มันรู้ว่าคนที่ไม่น่าจะโดนเลือกคือเราเนี่ยก็เลยมาช่วยกันเลือกเรามันก็มีโอกาสที่จะโดนเลือกซ้ำกันต้องมีคนหนึ่งตายแน่หรือไม่ก็อาจจะหลายคนแต่กูเป็นอมตะหวังว่าไอ้พวกนี้จะยังจำได้นะโอ้ยขออย่าให้มีใครเลือกกูเลยขอให้เลือกกันเองเถอะอย่ามาเลือกกูเลยโอ้โหโคตรยากถ้าทุกคนเลือกคนอื่นแต่กูไม่โดนเลือกกูตายแต่กูไม่สนหรอกเว้ยขอให้เพื่อนรอดก็พอแต่ก็อยากจะฝากฝังให้มันช่วยดูแลลูกให้อ่ะแล้วมาโดนห้ามคุยกันเด็กก็ฝากฝังอะไรไม่ได้เพราะงั้นถ้าต้องเลือกใครสักคนกูว่าคนที่อยู่ระดับกลางๆคนที่มีโอกาสโดนเลือกมากที่สุดก็คือไอ้โย่งส่วนคนที่มีโอกาสน้อยที่สุดก็คือไอ้โกรนคนที่อยู่ระดับกลางๆก็เป็นไอ้ขาวไอ้กล้ามกับเราเราควรจะเลือกไอ้กล้ามหรือไม่ก็ไอ้ขาวสินะเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้โกรนมันเป็นอมตะนี่หว่าไอ้ซานตาคลอสจากโลกปีศาจมันไม่น่าจะรู้เรื่องนี้งั้นกูตัดไอ้โกรนไปได้แล้วคนหนึ่งไม่ต้องเลือกมันตอนนี้ก็จะมีไอ้โย่งไอ้กล้ามไอ้ขาวแล้วก็กูอ้าวรวมกูด้วยทำไมเนี่ยกูเลือกตัวเองไม่ได้ไอ้โย่งไอ้กล้ามไอ้ขาวสามคนในใจกูตอนนี้คิดว่าไอ้โย่งต้องมีคนเลือกอยู่แล้วเพราะงั้นกูคิดว่าไอ้กล้ามกับไอ้จอดไอ้โกรนแล้วจะเลือกใครดีล่ะในสามคนนี้จะเลือกไอ้กล้ามดีไหมเนาะเฮ้ยกูคิดได้แล้วไอ้จอร์ดมันมีวาจาสิทธิ์นี่หว่าขอแค่มันรอดคนเดียวมันก็สามารถชุบชีวิตคนอื่นๆขึ้นมาได้แค่มันพูดโอเคกูรู้แล้วกูจะเลือกไอ้จอร์ด
เพื่อนๆเรายังจะมีใครจำได้ไหมเนี่ยว่าเราบินได้ เพียงแค่ไม่รู้ว่าไอ้ซานตาคลอสจากโลกปีศาจเนี่ยมันจะให้ตายแบบไหนถ้าให้แบบว่าตกเหวตายก็ไม่เป็นไรเพราะกูบินได้แต่ถ้าเกิดให้หัวใจวายตายกูจบเลย แต่ในเมื่อถ้าสื่อสารกันไม่ได้ก็ต้องเลือกใครสักคนหนึ่งแหละตอนนี้เลือกไอ้กล้ามให้รอดดีไหมวะเพราะมันก็ยังมีลูกมีเมียอยู่ แล้วถ้าบังเอิญคนอื่นเลือกซ้ำกับเราทำไงดีวะเนี่ยเลือกไอ้กล้ามเหมือนกันโอ้ยงั้นกูเลือกไอ้กล้ามนี่แหละ
เฮ้ยใกล้หมดเวลาแล้วนะเดี๋ยวจะเริ่มถามแล้วนะ
ตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วว่ากล้ามตั้งใจที่จะเลือกจอร์จส่วนโย่งจะเลือกกล้าม ขาวนั้นยังลังเลอยู่ โกลนก็เช่นกันยังลังเลอยู่ ส่วนจอร์จก็คิดว่าเลือกใครก็ได้ที่ไม่ใช่โกลนเพราะโกลนเป็นอมตะอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าขาวกล้ามและโย่งลืมเรื่องนี้ไปเลย
เอาล่ะจะถามแล้วนะ จงจำไว้เลย ถ้าใครที่ไม่โดนเลือกแปลว่าเพื่อนน่ะเกลียดมึง
มึงเข้าใจผิดแล้วซานตาคลอสคนที่ไม่โดนเลือกอ่ะไม่ใช่ว่าโดนเกลียดเว้ยไม่มีใครเขาอยากให้เพื่อนตายหรอก
กล้ามพูดได้ดีมาก
งั้นข้าจะให้เองเป็นคนเลือกก่อนเลย เองเลือกใครไอ้กล้าม
กูเลือกจอร์จ
โอเค ไอ้กล้ามได้เลือกมาแล้วหนึ่งคน ไหนใครเป็นคนเลือกคนต่อไป
กูขอเลือก
ไหนเองเลือกใครบอกมาสิ
กูเลือกไอ้กล้าม
โอเค เอาละมีผู้รอดชีวิต2คนแล้ว เพราะว่าเลือกไม่ซ้ำกันด้วย
เฮ้ยเลือกไม่ซ้ำกันเหรอโอเคแปลว่ารอดไปแล้วสองว่าแต่ใครล่ะที่เป็นคนโดนเลือกไอ้กล้ามมันเลือกใครเนาะถ้าเดาไม่ผิดไอ้กล้ามน่าจะเลือกคนที่อยู่ใกล้ๆก่อน อย่างเช่นไอ้ขาวและไอ้โยงล่ะมันเลือกใครโอ้ยเวลาก็จำกัดแล้วเอาไงดี
เอาล่ะมึงเลือกใครฮะไอ้โกรน
กูเลือกไอ้โยง
โอเคมีข่าวดีจะบอกมีผู้รอดชีวิต3คนและไม่ซ้ำกันเลย
ฮ่าแปลว่าไม่ได้มีใครเลือกไอ้โยงเหรอเนี่ยโอ้ยโชคดีนะที่กูเลือกไอ้โยงทีนี้ก็เหลือไอ้จอร์จแก่ขาวที่ต้องเลือกมีผู้รอดชีวิต3คนแล้วใครมั่งวะอย่างที่เราคิดไว้ตอนแรกๆเลือกคนที่ดูกลางๆหน่อยเอาละถึงเวลาต้องเลือกแล้วเว้ย
ง่ายว่าไงเลือกใครให้จอร์จเลือกดีๆนะเว้ยถ้าเกิดมึงเลือกผิดปุ๊บจะมีคนตายแน่ๆ
กดดันกูอีกกูเลือกขาว
โอ้โอไม่น่าเชื่อมีผู้รอดชีวิต4คนแล้ว น่าแปลกมากที่เลือกไม่ซ้ำกันเลยแต่คนสุดท้ายที่ต้องเลือกเนี่ยแหละอาจจะต้องมีคนตายไอ้ขาวมึงอ่ะคนสุดท้ายที่ต้องเลือกคิดให้ดีๆนะเว้ยยิ่งเป็นคนสุดท้ายที่ต้องเลือกอ่ะโอกาสซ้ำสูงมาก
โอ้โหโคตรกดดันสุดๆกูไม่รู้เลยว่าใครถูกเลือกไปแล้วมั้งถ้าเลือกซ้ำกับคนอื่นต้องมีเพื่อนเราคนหนึ่งที่ต้องตายกูต้องเดาแล้วล่ะคนที่มีโอกาสรอดสูงสุดหนึ่งเลยคือไอ้โย่งส่วนคนที่สองน่าจะเป็นไอ้กล้ามเพราะมันมีครอบครัวเพื่อนๆก็รู้กันดีคนต่อมาที่น่าจะรอดก็คือไอ้จอร์จเพราะมันมีลูกฮะงั้นแปลว่าคนที่ยังไม่โดนเลือกก็น่าจะเป็นกูกับไอ้โกรนสองคนนี้แหละแต่ในเมื่อเลือกตัวเองไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้โกรนคือตัวเลือกเดียวที่เหลืออยู่เอาละกูรู้คำตอบแล้ว
ได้คำตอบแล้วใช่ไหมไอ้คนสุดท้าย
ใช่ได้คำตอบแล้ว
แต่เพื่อความสนุกของตัวกูเองกูจะให้มึงพูดออกมาดังๆเลยว่ามึงเลือกใคร
เอาจริงเหรอวะ
เออจริงพูดออกมาดังๆเพื่อนๆมึงจะได้รู้ว่ามึงไม่เลือกใครเพื่อนมึงจะได้โกรธมึงไง
โอ้โห
ซานตาคลอสแห่งโลกปีศาจโหดร้ายมาก
เฮ้ยเพื่อนๆพวกมึงจะโกรธกูไหมถ้ากูเลือกแค่คนเดียวในเนี้ย
พวกกูไม่โกรธหรอกเว้ย มันบังคับให้เลือกได้แค่คนเดียวนี่ มึงก็แค่เลือกคนที่มึงอยากให้รอดแค่นั้นแหละ ส่วนพวกที่เหลือก็ตายไง
ไอโยงไม่ใช่แล้ว
กูพูดเล่น มึงก็คงมีเหตุผลของมึงนั่นแหละไอ้ขาว พวกเรารู้ว่ามึงไม่ได้เลือกเพราะความสนิทหรอก แต่มึงเลือกเพราะมึงไตร่ตรองมาแล้ว
ขอบใจนะเพื่อนที่เข้าใจ
ว่าไงเหลามาสิ
ตัวเลือกของกูก็คือไอ้โกรน ไม่นะไม่เลือกกูทำไม ทำไมวะทำไมเลือกมึงไม่ได้ กูคิดว่ามึงไม่น่าจะมีคนเลือกอะไอ้ขาวกูเป็นอมตะมึงไม่ต้องห่วงกู เฮ้ยเออว่ะไอ้โกรนเป็นอมตะกูลืมคิดเรื่องนี้ไปเลย
เอาละเลือกแล้วเปลี่ยนไม่ได้ จะขอประกาศผลตอนนี้แหละว่ามีใครต้องตาย ผลออกมาว่า ทุกคนรอดชีวิตหมดไม่มีใครเลือกซ้ำกันเลย
ฮ่า
โอ้โห แปลกมาก ไปทดสอบมาหลายกลุ่ม ไม่เคยเจอกลุ่มไหนที่แบบนี้เลยนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีกลุ่มที่รอดชีวิตทั้งหมดแบบนี้ได้เกิดขึ้น แต่ก็ตามสัญญาจะขอมอบของขวัญให้แก่ผู้ที่รอดชีวิตทุกคน
เฮ้ยจริงเหรอ ได้ของขวัญเป็นอะไร
ของขวัญที่จะให้ก็คือคำอวยพร สวัสดีปีใหม่ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
เนี่ยเหรอของขวัญที่แลกกับชีวิตพวกกู